สัญญาณเตือนบ่งบอกว่าเราเริ่มจะมีหน้าแก่แล้วมีอะไรบ้าง เดี๋ยวหมอแพทย์พามาดูค่ะ ต้องรีบเช็คตัวเองก่อนที่จะมีคนทักนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ อันดับแรกมองปุ๊บตาเป็นหน้าต่างของหัวใจใช่ไหมคะ รอยคล้ำใต้ดวงตาค่ะ ถ้าเกิดว่าใต้ดวงตาของเราเริ่มโบเริ่มยุบลงไปตัวนี้จะเริ่มเป็นสัญญาณนะคะทำให้หน้าเราดูมีอายุดูอิดโรยค่ะ แก้ง่ายๆค่ะ ด้วยการเติมฟิลเลอร์ค่ะ หรือว่าเติมสารเติมเต็มเข้าไปที่ใต้ดวงตา หนุนชั้นลึกที่ชั้นกระดูกค่ะ จะช่วยหนุนโครงสร้างต่างๆของใต้ดวงตาให้เต็มขึ้น อิ่มฟูขึ้นแล้วหน้าเราจะดูสดชื่นขึ้น แล้วก็ดูไม่มีอายุค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือการมีร่องแก้มและร่องน้ำหมากค่ะ ทำความเข้าใจก่อนนะคะ ร่องแก้มคือร่องที่อยู่บริเวณข้างแก้มตรงนี้เรียกว่าร่องแก้ม ส่วนร่องน้ำหมากจะอยู่ที่บริเวณมุมปากค่ะ เป็นร่องที่น้ำหมากไหล เราจะเรียกว่าร่องน้ำหมากค่ะ ทั้งสองร่องนี้ทำให้เราดูมีอายุค่ะ ทั้งสองร่องนี้สาเหตุนะคะ มันเกิดจากการชั้นไขมันที่มันฝ่อไปกับโครงสร้างบนหน้าเราที่มันหย่อนคล้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันหย่อนคล้อยค่ะ การรักษาหลักๆก็คือจะต้องไปหนุนเขาไป support เขาให้ขึ้นมาค่ะ ก็แก้ด้วยการเติมฟิลเลอร์เช่นเดียวกันค่ะ โดยการเติมฟิลเลอร์แก้ไขร่องแก้มกับร่องน้ำหมากค่ะ มีสองส่วนค่ะ เวลาเติมฟิลเลอร์เราอาจจะต้องเติมฟิลเลอร์หนุนหน้าแก้ม หรือว่าเส้นเอ็นที่หน้าแก้มค่ะ เพื่อที่จะยกหน้าขึ้นไปทำให้ร่องแก้มตื้นขึ้นระดับหนึ่ง หลังจากนั้นค่ะ ค่อยเติมฟิลเลอร์ไปบริเวณร่องแก้มโดยตรงค่ะ จะทำให้ร่องแก้มดูตื้นขึ้น เป็นธรรมชาติขึ้น แล้วก็ดูเด็กลงค่ะ ในทำนองเดียวกัน ร่องน้ำหมากก็แก้ไขด้วยฟิลเลอร์เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่สามนะคะ การที่มีผิวหนังที่หย่อนคล้อย หน้าคล้อยลง ผิวตกดูไม่กระชับค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วส่วนนี้เกิดจากหลายปัจจัยค่ะ ตั้งแต่ผิวชั้นบน เส้นเอ็นผังผืดที่มันหย่อนคล้อยลง หรือกระดูกที่ยุบลงค่ะ ซึ่งเส้นเอ็นหรือว่ากระดูกที่มันยุบลงเนี่ยค่ะ เราแก้ด้วยการเติมฟิลเลอร์ใช่ไหมคะ แต่สิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้ก็คือผิวชั้นบนค่ะ ถ้าเกิดผิวชั้นบนเราไม่แน่นนะคะ จะทำให้ผิวดูหย่อนคล้อยแล้วก็ดูมีอายุขึ้น ซึ่งผิวชั้นบนค่ะ ส่วนมากเกิดจากอายุที่เพิ่มขึ้น แล้วการสร้างอิลาสตินคอลลาเจนบนผิวชั้นบนเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปค่ะ ทำให้ผิวเราไม่แน่นไม่กระชับ เพราะฉะนั้นแก้ตรงตัวเลยค่ะ ต้องเพิ่ม biostimulator ในการกระตุ้นคอลลาเจนค่ะ ก็คือการเติมสารกระตุ้นที่ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนค่ะ ซึ่งตอนนี้มีหลายตัวในท้องตลาดเลยแนะนำมากๆค่ะ อย่างที่สี่นะคะ ก็คือร่องที่ระหว่างคิ้วค่ะ เวลาเราเครียด เราคิดมาก เรามีเรื่องกังวล เราก็จะเผลอขมวดคิ้วไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ ซึ่งรอยตรงนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไปนานวันเข้านานวันเข้า จะกลายเป็นร่องถาวรได้ ร่องนี้ถ้าเกิดว่ามีน่ะ ไม่สวยเลยค่ะทำให้เราดูมีอายุนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเริ่มมีปุ๊บแก้ง่ายๆเลยค่ะ ต้องฉีดโบท็อกซ์ค่ะนะคะ การฉีดโบท็อกซ์ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะคะทำให้กล้ามเนื้อเขาไม่สามารถหดตัวได้อย่างแรง การที่เกิดริ้วเกิดร่องก็จะเกิดได้น้อยลง แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เราจะสามารถแสดงสีหน้าได้อย่างปกติค่ะ ยักคิ้วได้ ขมวดคิ้วได้ แสดงสีหน้าได้เหมือนเดิมค่ะ แค่จะไม่มีรอยเกิดขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่แนะนำให้ทำจริงๆค่ะ โบท็อกซ์ริ้วรอยนะคะ อย่างสุดท้ายค่ะก็คือการมีรอยตีนกาที่หางตาค่ะ รอยตีนกานะคะ เกิดจากการที่เวลาเรายิ้มเยอะๆ แสดงสีหน้าเยอะๆ หัวเราะเยอะๆ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ มีได้ทุกคนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเยอะเกินค่ะ เป็นตัวที่เห็นชัดเลยอะว่ามีอายุอะเพราะฉะนั้นแก้ง่ายเหมือนกันค่ะ ฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอยค่ะ เวลาฉีดต้องฉีดให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเกิดฉีดเยอะเกินไปจะเป็นปัญหาตาแข็งได้ค่ะ บางคนตาแข็งตาดุไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอยนะ ต้องเลือก clinic ที่ดี คุณหมอที่มีประสบการณ์ค่ะ ถ้าเกิดใครเช็คสัญญาณทั้งห้าแล้วค่ะ เอ๊ะ เริ่มมีข้อใดข้อหนึ่งแล้วรู้สึกกังวลไม่ชอบเลย เข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ V clinic ได้นะคะ ที่ V clinic ค่ะ เรามีเครื่องมือหลายอย่างที่จะช่วยชะลอไม่ให้คนเห็นความมีอายุของเราได้ค่ะ มีทุกอย่างที่พูดไปเลยนะคะ เข้ามาปรึกษากันก่อนได้ค่ะ